สวัสดีจ้า NancyHobby เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพามาเมืองเห็ดหูหนูว่ามันออกยังเนาะค่ะ เมืองเอาค่ะ เนี่ยเห็ดหูหนู กำลังงามเนาะค่ะ กำลังงามกำลังงาม เนี่ยค่ะ ขึ้นแล้วเนาะ ย่างงามเลยค่ะ ไปใส่ยำวุ้นเส้นย่างแซ่บเนาะค่ะ สิขึ้นน้ำต้นนี่แหละจ้ะคุปี มาเลยค่ะ เนี่ย กำลังขึ้นกำลังงามเนาะค่ะ โอ้ยงามค่ะ อุ้ย อันดอกน้อยๆนี่จงไว้ก่อนเนาะค่ะ ดอกซ้ำนี่จงเพิ่นไว้ก่อนเนาะค่ะ ดอกเอาดอกงามๆดอกใหญ่ๆจังซี้ โอ้ดอกนี่คือมาเฒ่าแต่ โอ้แต่ก็ได้เด็ดแล้วเอารถ ดอกนี้น้อยอยู่ เนี่ยจ้ะแม่นสิพาไปเลาะเมือง มันสิเกิดนะเมืองสิล่ะ จอดรถเมืองซื่อว่าสิมาจอบซื่อๆแต่ว่าครูปีก็มาเอาอยู่นี่นะจ๊ะ เมือง ปีที่แล้วอยู่ต้นทางเนี่ยหลาย บ่รู้ว่าปีนี้ขึ้นยังนะจ๊ะ ใส่นอ ต้นนี้แหละ โอ้ กำลังสิขึ้นค่ะเนี่ย น้อยๆเนี่ยเนาะกำลังสิขึ้นยังบ่ทันได้ขึ้นดี อีกจักหน่อย เนี่ยค่ะกำลังสิขึ้น สิขึ้นน้ำต้นอันนี้แหละขึ้น คุปีเนาะค่ะ เนี่ยค่ะต้นที่ว่าเห็ดหูหนูมันขึ้นเนาะ เนี่ย ต้นนี้แหละ หมากอันนี้แกกินได้เด้อจ้ะ ต้นนี้ยังว่าทันได้แห้ง เนี่ยต้นนี้กำลังขึ้นนะจ๊ะ เห็นบ่ ขึ้นแต่ก็บ่หลายนะจ๊ะเนี่ย กำลังขึ้น เดี๋ยวไปหาเมืองอีกหนึ่งต้นไม้ เนี่ยจ้ะต้นนี้ก็มันก็กำลังขึ้นคือกันก็กำลังขึ้นคือกันเนาะค่ะ โอ้ยมนเด้อบัดนี้ โอ้น้ำกับพ่อน้ำโอ้ เนี่ยจ้ะ กำลังขึ้น ซุ้มนี่มันหน่อยพ้นเนาะจงไว้ก่อน เอาแต่ซุ้มมัน พอดีกิน ผัดใส่ไข่นี่ย่างแซ่บนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ดอกนึงเนาะเนี่ย ดอกนี้น้อยโพด เนี่ยค่ะ จุ่มหนึ่ง โอ้แต่ยังหน่อยอยู่บ่ ดอกนี้น่าจะโอเคอยู่จ้ะ นี่ ซุ้มนี่จงไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายใหญ่ก่อนยังสิมาเอานะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ นี่ยังงามเลยนะจ๊ะ โคนเพิ่นนี่ก็สิลักขึ้นอยู่แล้วบ่ เดี๋ยวบ่เห็น เนี่ยจะดอกนึง เนี่ย สิขึ้นน้ำมือสินะจ๊ะ อันใดมันอยู่สูงก็เอาบ่ถึงเนาะค่ะ เอาบ่ถึงก็ต้องปล่อยเพิ่นไป ลูกชายก็บ่ได้มานำเนาะจ้ะมื้อนี้สิได้ให้เขาขึ้นให้คันเจ้าของเอาบ่ถึงว่า วายวายวายคือบ่เห็นเห็ด นี่เด้ เนี่ยจ้ะเห็ดหูหนูเนาะ โอ้ยพุ่นเดลีอยู่ในพุ่นอันหนึ่ง มั่งเลยจ้ะ ลีอยู่ในนี่ดอกหนึ่ง โอ้ยออกมาทำไม เนี่ยจ้ะ ลี่ดินี่ ดอกลี่โอ้ ยากแต่จะเก็บเห็ดหูหนูนี่ มันต้องได้หมุนเหอะไป โอ้ย นี่ค่ะ มึงเลยค่ะสงสัยสิ เป็นของปีที่แล้วแล้วจ้ะเนี่ย บ่ได้มาเมืองไกลปานนี้เนาะจ้ะ เนี่ย อันเนี้ยดอกนี้สิเป็นของปีที่แล้วดอก เนี่ย พุ่นนะจ้ะ กำลังขึ้นเนาะ เนี่ย ดอกนึง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นแหละค่ะมันก็สิขึ้นนำป่าจังสิเนาะค่ะเนาะป่าแบบที่มีต้นหมากอันนี้แหละ ต้น คนเดนมาร์กคนแดนเขาเอิ้นว่าหมากฮึลละแบเนาะค่ะ คนแดนเขาสิเอิ้นว่าฮึลละแบนี่แหละมันขึ้นนำต้นฮึลละแบนี่แหละ เนี่ยจ้ะเพราะมัน หนาวแล้วมันก็สิเป็นแห้งๆจังซี่เนาะค่ะ เห็ดหูหนูมันก็สิมาขึ้นเนาะค่ะโอ้ยนี่ได้ดอกหนึ่ง ลืมเห็น นี่ ลืมเห็นนะสันบ่เห็นกับบันบ่เห็นนะคะ เนี่ยดอกนึง สิประมาณนี้ล่ะค่ะ พอดีได้ย้ำหนึ่งมือนี่ เนี่ยค่ะ ครับ รถออกมาอีกจักหน่อยหนึ่งกับมาพ่อหมู่นี่เนาะไอเห็นต้นมันน่ะจ้ะ ก็เลยแวะ ก็มาเอาไปอีกอ่ะ เนี่ย โอ้ย โอ้ยเนาะ ลำบากอยากเข็น ซุ้มนี่ยังหน่อยอยู่เนาะจะจงไว้ก่อนเอาแต่ซุ้ม พอดีกิน เนี่ย โอ้ดอกนี่งาม เนี่ยจ้ะ เห็ดหูหนูทั้งนั้น เห็นปะ เนี่ย หลายค่ะหลายค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังดอกอ่อนอยู่เนาะจ้ะ ต้องรออีกจักหน่อย รออีกจักหน่อยจังค่อยเห็น สิใหญ่เนาะ โอ้มึงดูค่ะ น่าจะเห็ดหูหนู หูหนูกับหูหนูหูหนูนี่แหละ เพีย โอ้ยมัน เพิ่นขึ้นน้ำเงาใหม่นะจ๊ะ ยังดูนี่ เนี่ยจ้ะ เห็ดหูหนูคักคัก โอ้ย เห็ดหูหนูเนาะ เนี่ย อันนั้นซีเมนต์ของปีที่แล้วเนาะค่ะ เก็บเอาแต่ดอกงามๆ งัดเอาออกเลยค่ะ งามเลยจ้ะ ใส่อีกล่ะ โอ้ยเงานี่ของปีที่แล้ว มึงอีกค่ะว่ามีอีกบ่ รู้สึกว่าโคกตรงนี้มันสิ มองนี้มันสิเป็น มีต้นอัน พื้นระแบลายอยู่เนอะจ้ะ ไปหาทางที่ต่อ เนี่ยจ้ะ เห็นละหมู่หนึ่ง เนี่ย โอ้ หมู่เก่าของปีที่แล้ว เนี่ย โอ้ยเสียดายเนาะ เอาดอก หาเอาไหม มันเก็บเห็ดหูหนูมันก็ต้องได้หม่นได้มุดแน่เนาะจ้ะเพราะมันต้องไปกับ ไปหาน้ำกิ้งใหม่เนาะ หม่นได้มุดไปแน่มันก็สิยากแน่ โอ้ต้นนี้ก็กำลังจะขึ้น มึงเนี่ยจ้ะเนี่ย กำลังน้อยๆเดี๋ยวรอจัก 2-3 อาทิตย์ จังมาเอา เนี่ยค่ะกำลังขึ้นเนาะนี่ น้อยๆแน่ๆอยู่เนี่ย <coughs> โอ้ยบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเมืองอันนี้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  งาใหม่มันหักลง เมืองเนาะค่ะ โอ้ย เนี่ยจ้ะ เห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยเนี่ย อันนี้มันล่ม โอ้ย อย่าตอดตอดคอย มึงอีกข้างในนะจ๊ะว่ามันมีอีกบ่นั่นเด นั่นเดจุ่มหนึ่ง ลงไปเอาก่อน เอ้ย โอ้ย ใช่ละ นี่เด เนี่ยจ้ะจุ่มหนึ่ง โอ้ยเนี่ย นี่อีกบ่นอ นะคะจุ่มหนึ่ง โอ้ยจุ่มนี่ งาม เนี่ยจ้ะงามันหักลงมามันก็สิมาขึ้นเนาะ เนี่ย เนี่ยกำลังน้อยๆงามๆเนาะจ้ะ จงไว้ก่อน คุณเด เนี่ยจ้ะงานี่มันก็หักลงมาเลยนี่ เห็นบ่ค่ะ ก็ มีอยู่ดอกนี่ก็พอได้อยู่มั้งนี่ ที่เหลือก็เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ ไว้ให้มันใหญ่ โอ้ยพี่น้องเอ๋ย เนี่ย เมืองต้นนี้เนี่ย เฮ็ดขึ้นบ่เกรงใจต้นไม้เลยดอกค่ะ เมืองดู ขึ้นมาแบบบ่เกรงใจต้นไม้เลยเห็ดหูหนูโอ้ยเงินไหล ดอกน้อยๆจ่งไว้ก่อนนะจ๊ะ ก็ดอกใหญ่ ดอกใหญ่จักหน่อย มีอีกบ่ มีอีกบ่ พุ้นน่ะ จุ่มหนึ่ง เนี่ยจะต้นหนึ่ง เนี่ย เห็นปะ มันหลีขึ้นนะจ๊ะ เนี่ย หลีขึ้นค่ะ มึงดู งามคัก นี่ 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 เห็ด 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 นี่จ้ะ เห็ดหูหนู มาเบิ่งไปอีก ก็สิสุดป่าแล้วเนาะ ป่าก็บ่แม่นป่า ไอ้ป่าคือเฮาไปเก็บเห็ดปกติดอกจ้ะ อันนี้ป่าข้างทางเนาะ เพราะว่าหม่องใดมีต้นไอ้หึนละแบนั่นล่ะ หม่องใดที่มันมีต้นหึนละแบน่ะ ก็คือจอดหม่องนั้นเลยเนาะจ้ะ บ่ได้มีป่า บ่ได้มีอันนี้นะ ก็สิเอิ้นว่าป่าก็บ่แม่นดอก ก็สิเหอะหั้นนะ บ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าเหอะเนาะจ้ะ เหอะข้างทางบ่ เขาเจ้าเอิ้น นี่เด้อจ้ะ ต้นหนึ่ง เห็ดขึ้นอยู่ เอาต้นนี้ก่อน ดอกนี้ นี่จ้ะต้นนี้ โอ้ย สิแม่นของปีที่แล้วเนี่ย เอาดอกพุ้น ซุมขึ้นใหม่ก็มีเนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งมาเอา นี่ก็แม่นเด้ต้นนี่ก็แม่นเด้ต้นมันน่ะ แต่คือบ่มีเห็ดขึ้นน่าสงสัย ต้นบักใหญ่ นี่เด้อค่ะ นี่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  จะเอ๊ะ ไปเมื่อบ้านน้ำกันเห็ด มองนี่เคยมาแล้วมาแล้วนี่ว่ะ หมดแล้วนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะต้นมัน แห้งๆกรอบๆจังซี่ล่ะ เห็ดขึ้นเนี่ย ไล่ขึ้นไปเนาะจ้ะ หวาน มันก็ดอกน้อยๆเนาะจ้ะนี่ เห็นบ่มันก็สิยาวขึ้นไปพุ่นละ ดอกนี้ก็พอเอาอยู่เด้เนาะ เอาเหรอ ซุมมันน้อยก็เอามันไว้ก่อนนะจ๊ะแล้วจังค่อยมาหาเก็บเอา เนี่ยแหละจ้ะมันก็บ่แม่นป่าใหญ่เนาะมันก็เป็นเหอะซ้ำนี่ล่ะ เหอะซ้ำนี่ล่ะจ้ะ ว่าแต่มันมีต้นหมากอันนี้ก็แม่นเลยเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย